สวัสดีครับพี่น้องครับ ที่บ้านพ่อกานต์ชัยแถวๆริมโขง หาปลาโขงครับ บรรยากาศภูเขา โอ้ ทางลงโขง
เดียว มันจะมีอยู่บ้านหนึ่ง บ้านปากลาพระเทพพระเทพเสด็จทุกปี ไปสิบสี่กิโลเดี๋ยว
ไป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 บ่ายบ่าย
บ่ายๆค่อยไป ข้ามเดี๋ยวขึ้นไป
ช่วงบ่ายพาทัวร์หน่อยนะครับ
ได้ครับ
พูดแล้วได้
แล้วผ่าที่ว่าไปร้องเพลงร้องร้องคือร้องคือที่ไหน
ชนะใด
ไม่ใช่ไม่ใช่ชาติใดทุกคนนะโอ้ไปผาแต้มเก็บไว้ที่หนึ่ง
มีปลาไหมเจ
อะ
มีปลาไหม
ป้ามีอยู่จ้ะแต่ว่า
ป้า
ส่วนมากมีแต่ป้าตุ่
นี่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 แท็กซี่นี่
นี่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 นั่นไป
อืม
ป้าเกิ่งบ่
เออเอาเอา
จ้ะ
โลดแจ็คบาท
เดี๋ยวเด้อเบิ่งก่อน
อืม
มันจักโล มันมันไปน้ำโลมัน
แน่แน่แน่อืม
ที่บ้านนี้เขาทำอะไรกินบ้างครับ
นี่ก็จะเป็นต้มยำ
หรอเอา
ใช่
เอาไว้ อุ้ย
ต้องโลเก่า
เออเอาเอา
ไม่ไม่ไม่ถึงโลไหมอ่ะ
อ๋อสดๆเลยต้นน่ะ
ไม่มีเข็มอ่ะ
<laughs>
เอาสดๆเลยไหม
สดๆเลยเนี่ย
ตอนนี้ฟรีหรือเปล่า
สองจุดเก้าคูณสองร้อยสี่โลละสองร้อยสี่เด้อจ้ะบ่ถึงสามโล
จ้ะ
เดี๋ยวใจมั้ง
อันนี้หกร้อยเก้าสิบหก
อย่าเยอะลูกการชัย
อย่า
ปลาอันไหนเขาเขาต้มแสบเหรอ
ป้ายังน่ะ
จังสิบ่
นี่ไหม
นี่นี่เออเออ
ยาย
นี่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 พ่อ
นี่นี่นี่
เอาด้วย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 
เอาเอานี่เอา
เอาโรยเกลือปิ้งกับตำบักหุ่งก็ได้นี่ปลา
แมนแมนแมน
แมนแมนตัวหน่อย
อันนี้ปลาเออตัวน้อย
แมนเอาเอาเอา
เดี๋ยวเด้อเงินเจ้าอยู่น้ำข่อย
นั่นละตัวน้อย
เออเจ้าจัง
เบิ่งตัวน้อยละ
มาคิดใหม่
ตัวใหญ่มันสิปิ่งสิบ่
พ่อ พ่อ
บ่เอานี่สิ
ตัวน้อยตัวน้อยปิ้งตัวใหญ่ต้ม
ต้มนี่แล้ว นี่แล้วที่ลาบ
นี่ตัวนี้ต้มบ่อ๋อ
อันนี้ลาบอันนี้อร่อย
ลาบ ลาบอันนี้จะต้ม
อันนี้อร่อย แกงส้มได้ไหม
แต่ปิ้งก็อร่อย
ปิ้งเกลือนะ
เอา
อันนี้
ที่
เอาเมื่อเหรอ
ใส่หน่อยได้จ้ะเด้อ
แถวบ้านผมก็กินอันนั่นกัน
ปลาอะไรนี่เหลืองๆนี่
อันนี้ปลาเนื้ออ่อนใช่ไหม
แถวแถวใต้เขากินอ่ะเขาเอานี่ไปแกงส้ม
จ้าจ้า
โอ้พวกนี้ขึ้นจากโค้งใหม่ๆด้วยนี่นี่
กัน
แม่นใส่ด่าเอาจำได้
งามๆด้วยนี่
เอาเมื่อโหลด ปิ้งแป๊บเดียวเอ๊ะ
โลห้าสิบบาทใช่ไหม
<laughs> ตัวนี้โลสองร้อย
เออ
โอ้
อันนี้พอจ่ายอันนี้เธอจ่ายอันนี้จบไหม
จบครับผม
เออ
จะโดนตีแล้วกูจะโดนตีแล้วเนี่ย
แยกกันจ่าย อันนี้ปลา มันอร่อยนะปลาเนี่ย
แม่นมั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 นบ่ค่อยมีนะปลาดุกมูล
เขาเอิดปลายังเกาะกระนั่ง
หึ
ปลาดุกมูล
จ้า
ดุกมูล
เออเคยเห็น
ซื้อมันจะซื้อได้บ่แม่นปลามูล
เนี่ย
แม่น
ทำไมมันทำไมปลาคังมันหางแดง
ปีหนึ่งมันมีแค่ บุกี้มือสองสามมือกับเบิด
โอ้หากินยากตัวเนี่ย
หากินยากปลา
แมน
ปลาตามฤดู
ตัวนี้ ไปปิ้งเด้อจังเสตัวนี้นี่
ปลาหากินยาก ปิ้งปิ้งเอออันนี้ปิ้งเอา
นาวๆไปซื้อถุงให้แม่แน่นาง
ปีหนึ่งมีสองเทื่อ
ตัวนี้หกร้อยเท่าไรก็
เออ
โอ้ลาบ
หกร้อยสี่สิบบ่
ได้แนวลาบแล้ว
อดออกพันแล้ววันนี้นะ
เอาไหมเอาไหมหกเออสองจุดเก้า
เสียเอ็มเมื่อเก็บเป็นหัว
หกร้อยเก้าสิบ
แทบช็อก
เออ
จ้าหกร้อยเก้าสิบเด้อ
เออ อันนี้
ตัวนี้จักโลนะเบิ่งให้คนนี้
โล
โลซี
โลโลสาม โลสามไหมคะ
โลสี่
โอ้ย
โลไปค่าแล้ว สองร้อยแปดสิบ
นั่นพวกนั้นหัวตะขึ้นจาก
บวกเท่าไรก็หนาหกร้อยเก้าสิบ
โขงบ่อันมีเสือกอยู่ปาก
เก้าร้อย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 
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ เอาไปเถอะ
เอา
อันนั้นปลาอะไร
เก้าร้อยเจ็ดสิบ
นี่นี่ตัวนี้ดินงามๆอยู่
เอ้บ่มีเก้าร้อยเจ็ดสิบบ่มีเลยนะจะได้
อันนี้ปลาตอง
ทอนทอนร้อยหนึ่ง
ก็จะได้ก็
เอาเจ็ดสิบอยู่นี่เอา
เออเจ็ดสิบ
จะทอดมาลอยหนึ่ง
ทอนมาร้อยเดียว
เก้าร้อยหนึ่งมันจะง่ายจ้ะ เอามาพอดีเด้บ่มี
ไปเลี้ยงบ่
เอาขอให้จับแปดสิบโหลด
ติดติ๊บกันนะ
จ้าขอบคุณหลายๆโอ้เดี๋ยวตีตี
ติ๊บตั้งสี่บาทเนาะเมื่อกี้รถหกบาท
บอทิปสิบบาทผมดิ
ติดสิบบาทนะแม่บ่มีถุงใส่ป้าให้เพิ่นนะ
เมื่อกี้รถ รถหกบาทไง
เอาถุงมาใส่ก่อนเด้เฮาหิวบ่ได้เด้เดี๋ยวถ่าถุงนี้ก่อนครับ
โอ้ยตัวเองนี่ถุงบ่มี
มันอยู่ในรถเด้
ไปปีก ปีกอันนี้ปลาดุกมูล
ทอดกระ
อุ้ยอันนี้ไข่ด้วยสิ
พ่ออันนี้ทอดกระเทียมได้ไหม
ใคร
ได้
ได้
อันนี้
ทอด
แต่ว่า
ทอดกระเทียมได้
ทอดกระเทียมได้ไหมผสมผักรวมพ่อ
ได้เดี๋ยวกูทอดให้มึงกิน
แต่แต่แต่ทอดกระเทียมต้องเป็นอันนี้นะพ่อ
ไอ้พูด เอมึงพูด
เนี่ย
แม่นแม่นทอดกระเทียมต้องเป็นตัวนั้น
อันนั้นทอดกระเทียม
เออเหรอเออน่ากินนะ
เออ เอาไหม
เอาไหม
เออเอาเอาเอา
เอาเอา
ทอดกระเทียมต้องเป็นโต้พวงนั้น
ตัวเล็ก
ตัวพวกอยู่บ่แบบ
เอามาเอามาทำดู
ตัวตัวเล็กตัวเล็ก
เดี๋ยวเด้อมันแข็งเด้อ
โอ้ยตะลิตัวมัน
แต่ที่ต้นไหมค่ะบ่มีทุ่งลูกบ่ลูกจักเถือมัน
นี่
มันยัง
ใหม่
เศร้า
ไม่ตายเลยนะมันยังสด
อย่าเห็นมันนะ
ๆอย่าอย่าไปตัดมันดอก
ฮะ
บ่เฮ็ดจังไดสิใส่ถุงถุงสิขาดเอ้
บ่เฮ็ดมันสิได้ข้าไปเลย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 
ย บ่แม่นซื้อไปปล่อยเด้เนาะ
อย่าเฮ็ดมันนะบ่ว่าบ่เฮ็ด
เอ้ย
ข้าไปเลยข้าไปเลยข้าไปเลย
มันเองบ่มีถุงนี่
เออถุงเพิ่นบ่มีน่ะ
สิให้สิให้ใส่รถเมื่อแล้วบ่มีถุง
ใช่บ่นะ
เราเราจะโดนชนแต่ว่านะเราจะโดนชน
หลดมาเถอะ
แทบช็อก
ใช้บ่ไป
ปลาปลา ปลาสดๆแล้วนั่น
ฮะเจ๊ตอย
โชคดีมากเลยนะ
ฮะ
ใช้บ่ไปทำงาน
ลาบปักเตอร์
วนมันตกลาย อันนี้สาไปทุกอย่าง
คือถ่ายมันมีไม่โดน
รถเป็นรถยังได้รถงามขนาด
รถไม่แดงอ่ะ
อะไร
บ่น่ะตอย
เอาเอาก็สิบ ฮะ พยางมาเด็ก
ฮะ
ยังมันจะใช้รถบ่มี
ผู้ใด
เจ้าฮะ
ผู้ใดรถหลังรถก็บ่ขับรถมา
รถ รถกระบะบ่
บ่รถ
บ่
ว่าหลานได้จับรถได้ไง
เออได้ห่างเลยนะ
บ่แม่นมันบ่มีทุงนี่มันสิข้าวรถนี่ความหมาย
บ่เป็นหยังดอกไกลๆนี่
มันมันไหลใส่รถแล้ว
ใกล้ๆหั่นแหละมันบ่มีตัวโส
เอาใส่กระสอบนะ
เออ
เออมา
กระสอบก็บ่มี
นั่นเด้
มันขาด
ขาดก็ห่อได้แม่เอามาเลยดีก็บ่มีหยัง
ห้อง เอาไปห้อง
เออเอาไปห้องมันได้
ห่อมา ห่อมา
ไปไป
ใช้เอาอยู่ว่าปานอ่อน
เอาบ่
เอาคือเอาสิไปทอดกระเทียม
เออเอาไปห้องอยู่ซื้อแล้วน่ะเด้ออย่ามันข้าวรถ
นี่ทอดก็ได้
เอาทอดนี้ก็ได้ไม่ทอดได้อยู่
มันจะเยอะ
บ่
ใช่ใช่
เออมันเยอะหลายกับบ่พ่อเออกับบ่พ่อ
แต่บ่พ่อ
ไป
กับพ่อจ้ะทอนกันแหละเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะ
เทียม
ยังยังไม่ทอนผมยังไม่ทอน
นี่แหละตัวพี่เพื่อนอยากกิน
ใช่
บ่
ใช่
นี่ตัวเดียวพอดี
พอดีได้กินเนาะ
มีตัวเดียวบอก
แม่นเกือบบ่ทัน ก็สิว่าเกือบบ่ทันรถน้ำแข็งมาพอดี
ถือสองท้ายเออ
ว่าสิฝากให้เพิ่น
โอ้สุดยอดเลย อันนี้อันนี้เลยจะอร่อยอันนี้อันนี้แกงเป็นไงต้ม
มาแล้ว
ไม่แกงต้ม
ต้ม
แต่แต่แต่พ่อว่า
ข้างบ้านเขาเป็นปลากดปลาแย่งเป็นบอก
เออแต่พ่อว่า
ต้มใบมะขาม
อย่าปิ้งแกงหรือ
ปลาคังปลาเคิงปลาเคิง
ใส่แบบ
แกงก็
เครื่องปลาคังบ้านเรา
กินไหมแกงแบบลาวๆกินไหม
กินกิน
แล้วก็ทอด
ใช่ แต่อันนี้อันนั้นอร่อยนะเป็ดก็ที่ละมาเลยนะ ผมเวลาผมกลับใต้นะผมให้ตลอดเลยกลับทางเนี้ย
บรรยากาศดีครับพี่น้อง เทิงเขา
พี่สอ
ฮะ
หันเป็นหมู่บ้านยาวๆนี่เชียงคานดีๆเลย
ใช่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 เฮ็ดข้างๆ
อ้าวพอใดจะไปไส เมื่อบาทบอก
สวัสดีครับ
มาแต่ตลาด
จะไปได้
ไปไสแม่ไปมาแต่ตลาดบ่
ไปเลย
เอา
มาจากตลาด
ไปผูกแขน
โอ้
เต็มเลยนะ
ตลาดนี่คือสิซื้อไปขายแม่นบ่นี่คือของเพิ่น
ขาย
คนจะติ้วด่าหัว
เสือไปขาย
ซื้อปลาไปหลัก
กลับเข้าบ้าน
แมน
คือเชียงคานเนาะบรรยากาศไหม
เดี๋ยวจะพาไปบ้านปากล่าบายบายสิออกไปปุ่น
อืม เออ ดีเลยบรรยากาศ
พาไปเที่ยว เอารถตู้ไป
อืม
ก็เอารถนี่ไป
รถนี้ไปก็ได้ไปเก็บเขา
เดี๋ยวจะพาลงไปนี่
รถยังไปก็ได้
เดี๋ยวลงไปนี่วะ ปองนี่วะ มาแม่มาแม่เอ เดี๋ยวลงไปนี่ ไปเอารถมา
ปากกาว่าที่ ก็ที่แปดที่เก้าพุ่น
เออก็ไปไปพร้อมกันละไปพร้อมกันเอาปลาไปไว้
บอสมันไกลเติบข้างล่างรถไปล่ะ มื่อกับมาเฮ็ดบ้านชอบแตก
นี่แม่พ่อคือบ่หาเฮ็ด
พี่หมอหนวดมาแถวนี่
กลุ่มบ้าน
ปวดแข้งปวดขาเลย
เฮ็ดเป็นบ้านท่องเที่ยวได้เดะเนาะใกล้โขง
นี่ ให้ตังค์กินขนมนะ
อืม
ขนมนะไปซื้อขนมเด้อ อ่าอ่ะถือเอาเด้อ
ผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ว่าเป็นหยัง
บ่เป็นหยังเราอยู่กับไผนี่แม่
อยู่ผู้เดียว
ผู้เดียว เอ้าผู้เดียวเนี่ย
อยู่ผู้เดียวพอ พอก็แม่ลงบันดาล
โอ้ลงไปดาน
จ้า
ยามยามกินข้าวแล้วเพิ่นจั่งขึ้นมาบ่
กินแล้วป้อนเขายังเรียบร้อยแล้วเขาก็ไป จะนอนเขาก็ขึ้นมา
โอ้เปลี่ยนอุบัติเหตุได้นี่เนาะ
บอก
เป็นแต่เกิด
เป็นแต่เกิด
ครับ เอา พอกานต์ชัยเอาเงินให้ น้องเป็นคนพิการเอาพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งคลิปต่อไป นะครับในคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับ พุทธีทวัฒน์ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ